หางเขียว หางดำ
ใหญ่มึงดูวิ่งก่อนดูวิ่งก่อน ไหนตัวใหญ่เว้ย
ไหน
ไม่ธรรมดาว่ะคนนี้
แต่เขาจริงจังตลอดอะ
หลุด อยู่ฮ่องกงกูว่า เนาะเอาสิกระชังซ้อนมาดิไอ้คุยเอ้ย ตัวมันใหญ่หลุด เว้ยดูไม่ได้เรื่องเลยมึงไม่ได้ดู ไม่ช่วย
กระทังกระชังแล้วรีบยืดไปเลย ยืดไม่ได้ด้วย
เดี๋ยวหลุดติดอะไร
ติดสาหร่ายเลย
แต่ว่าสบายดีซีด้านะไป เฮ้ยสวยอะ
ตัวใหญ่เน้นตัวไหวว่ะ
ไม่ไหว ไหวแล้ว
เฮ้ยหลุดไอ้เหี้ย มึงเกี่ยวอะไรของมึงอะเกี่ยวเบ็ดคุย
อ้าว
ไม่เกี่ยวปลา
จบ
จะละ ยอด
สู้ชีวิตมาก
ครับผม เอาน้ำแขก เอาน้ำแขกเหมือนเดิมเฮ้ย
ได้ไหมพี่แนท
มันไม่ตอดเลยเหี้ยเนี่ย
ส่วนผู้ชายคนนี้ก็นั่งทำเบ็ดทั้งวันนะคะ
เฮ้ยกูหุ้มเหยื่อไม่เป็นวะ เล่นน้ำเหนื่อยก่อนเลย
เดี๋ยวขึ้นลงตอนะ
เล่นน้ำเหนื่อยก่อนเดี๋ยวตก
มึงไปลงตอเลยลงตอเลย
โอ้ยพี่แนทก็ขาดเลยอีกดี
ลงตอ เดี๋ยวขึ้นลงตอเนี่ย
อืม
เล่นน้ำเหนื่อยกันเลย เดี๋ยวมันตกใจขาดสะบัด
ไม่ถนัด
ตัวนี้ตัวนี้คือกินใหญ่
ขาดอีก
ยี่สกอีกแล้วเหรอ
ใหญ่เลย
เหนื่อยก่อนลูกเหนื่อยก่อนลูก
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง
พี่แนทไม่เอาอีกอันนึงอะ
เอา เข้าหัวยัง เข้าหัวยังอย่าดึงอย่าดึง
ยังไม่เข้าหัว
เข้าหัวก่อน
อุ้ย
อุ้ย
เอ้ยดึงได้
เกือบเท่ากันเลยเนาะ
ไม่เท่าหรอกอันนี้เล็กกว่าเมื่อกี้
โอเค ก็ยังหมานอยู่นะ
มาอยู่คนเดียว
แม่ง
ที่หลังเนี่ย
เอาขึ้นปุ๊บกินเลยเฉยเลย
เท่ากันหรือเปล่าวะ
เด็กกูเยอะ
เล็กกว่าเมื่อกี้
ตัวที่สองครับที่สองเอาโชว์ดิ
ใหญ่เลยว่ะ ตัวนี้
มันดึงเลยไหนหลัง
รอจังหวะมันกินอยู่
อืม
คู่กันกับตัวนั้นหรือเปล่านะ
ใหญ่
ปลา
โอ้ย เกือบเท่ากันเลยเนาะ
ไม่เท่าหรอกอันนี้เล็กกว่าเมื่อกี้
โอเค ก็ยังหมานอยู่นะ
อยู่คนเดียว
เออทีหลังเนี่ย
แม่มัน
พอมันจะกิน
นี่เอาขึ้นปุ๊บกินเลยเฉยเลย
คู่กันหรือเปล่าวะ
เล็กกว่าเมื่อกี้
ตัวที่สองครับยี่สก
เอาโชว์ดิ ดึงเลยไอ้เรา รอจังหวะมันกินอยู่
คู่กันกับตัวนั้นหรือเปล่านะ
ปลา
เฮ้ย
กินวัดดิ
โอ้โหนี่ก็โม้ยแน่
ไอ้น้อง
แหมเมื่อกี้พูดก็พูดดีจัง
เหี้ยเข้าลึกกันเนี่ย
เหี้ยเอาแล้วกูต้องทำอะไรกินเขาเนี่ย
โอ้โหสองตัว
สองตัวแล้วเนี่ย
กลับบ้านเถอะ
เออหิวข้าวแล้วนี่
เหนียวปึ๊กเลยเหนียวอ่ะ อยู่เลยไม่ขยับ
สวย
เอาใส่กันเลย
ตอนนี้
ไม่ต้องร้อยปากแล้วล่ะ
อันนี้ใช้ได้
ไม่ต้องร้อยเหงือกแล้วล่ะ